สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อของวันที่ 22 คือวันพุธพี่น้องนะครับ วันพุธที่ 22 มกราคม 2568ได้อพี่น้องเด้อนะครับก็ศิลาซาบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิดถาปู่มงคลกับปู่41พี่น้องเพิ่นปรับปรุงสูตรเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็เลยลาซาแน่มื้อนี้นะครับผู้ใดต้องการเข้ากลุ่ม VIP นะครับตัวฟันตัวเน้นตัวเจาะพี่น้องนะครับอยู่ในช่อง VIP เด้อพี่น้องเด้ออยากได้ตัวฟันตัวเจาะ7สำนัก7อาจารย์นะครับตัวเจาะพ่อใจดีนะครับมีอยู่3คู่นะครับวันนี้จะเจาะให้เน้นๆนะครับ เจาะให้เน้นๆกับตัวฟันตัวเดียวพี่น้องนะครับเนาะพี่น้องครับถ้าผู้ใดสิสมัครเข้ากลุ่ม VIP ได้พี่น้องเด้อนะครับกลุ่ม VIP พ่อใจดีพี่น้องนะครับ ID Line พี่น้อง ID Line 081 108 3194 081 108 3194 พี่น้องกลุ่ม ID Line พ่อใจดีเดือนละ200 บาทบอกว่าคุ้มเกินคุ้มพี่น้องคุ้มเกินคุ้มเด้อพี่น้องเด้อนะครับจังใดก็สนับสนุนกันมาพี่น้องนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ตัวเจาะตัวเน้นตัวเด็ดเข้าไปในกลุ่ม VIP ได้พี่น้องเด้อเดือนละ200 บาทเท่านั้นนะครับวันที่เดี๋ยวมาใส่วันที่กันพี่น้องมาใส่วันที่เพื่อเฮาสิไปตามแนวทางของปู่มงคลเนาะพี่น้องเนาะวันที่22เด้อวันที่22พี่น้องนะครับวันที่22มกราคม 2568นะครับวันที่22มกราคม 2568ลาวพัฒนาปู่มงคลลาวพัฒนาปู่มงคลปรับปรุงสูตรใหม่ได้พี่น้องนะครับสูตรไหนหลุดต้องเอาสูตรที่ดีๆที่สุดมานำเสนอพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างสูตรใดบ่ดีเอาออกเอาหาสูตรที่ดีที่สุดเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเพื่อบ่ให้พี่น้องผิดหวังนะครับ พี่น้องบ่ต้องกลัวพี่น้องบ่ต้องย่านนะครับ สำหรับ7สำนัก7อาจารย์ลาวพัฒนาขอให้ตัวเก่าบ่อยู่พี่น้องนะครับ ขอให้ไม่มีตัวเก่าพี่น้องไม่มีเหลือนะครับ7สำนัก7อาจารย์จัดให้แน่นอนพี่น้องชัวร์ ปู่มงคลวิ่งบนล่าง2กับ7พี่น้องนะครับ2กับ7เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวยงามพี่น้องสวยงามอยู่นะครับแนวทางเพิ่นสวยงามนะครับสวยงามอยู่เด้อ นะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวฟันตัวเจาะ7ทั้ง7สำนัก7อาจารย์หรือว่าพ่อใจดีฟัน สำนักเดียว เข้าอยู่ในกลุ่ม VIP เด้อพี่น้องเด้อนะครับ7สำนัก7อาจารย์ฟันให้อย่างละ1คู่พ่อใจดีฟันให้คู่หนึ่งพี่น้องนะครับ ดูในช่อง VIP นะครับเดือนละ200 บาทเด้อนะครับ พี่น้องมาเบิ่งปู จับคู่ ปู่มงคลจับคู่พี่น้องนะครับเนาะปู่มงคลจับคู่อะไรพี่น้องนะครับ ถ้าใครสนใจ ตัวเลข แนวทางน้อยคู่น้อยชุด นะครับน้อยคู่น้อยชุด ให้เข้าไปที่นะครับ กลุ่ม VIP เด้อ200 บาทเกินคุ้มพี่น้องเกินคุ้มนะครับ เกินคุ้มได้เลยถอดออกมาฟันธงอย่างละ1คู่อย่างละ1ชุดนะครับ ถ้าใครดูชุดเต็มนะครับถ้าชุดเต็มก็ต้องเข้าไปในช่อง YouTube พ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อ พิมพ์เข้าไปใน YouTube ช่องพ่อใจดี Channel เด้อจะได้เห็นทุกอาจารย์นะครับชุดเต็มนะครับจะได้เห็นชุดเต็มกันเด้อ นะครับ ถ้าอยากได้ชุดฟันธงเจาะให้เม็ดเดียวพี่น้อง นะครับเจาะให้เม็ดเดียวเนาะ เข้าไปในกลุ่ม VIP เด้อ พี่น้องจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ผ่านมาเห็นกันอยู่แล้ว รู้กันอยู่แล้วว่าเข้าไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ7สำนัก7อาจารย์เข้านะครับ มาตลอดนะครับ นะพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลพี่น้องจับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องมักกะจัด ขัดก็ผ่านก็มีแค่นั้นพี่น้องนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นสิทธิของพี่ของน้องที่จะพิจารณาเด้อ บ่มีไผบังคับพี่น้องนะครับ พี่น้องมักก็เลือกเอานะชอบ2ก็เลือก2ชอบ7ก็เลือก7นะครับ มีแค่นั้นนะครับเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องมัน7สำนัก7อาจารย์ นะครับแนวทางสูตรไผสูตรมั่นของไผของมันได้พี่น้องเด้อ บ่มีผู้ใดสิมา หลอกเลียนแบบกันพี่น้องนะครับเนาะของใครของมันสำนักใครสำนักมันพี่น้องนะครับ จังได้ก็ฝากปู่มงคลไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ปู่มงคลกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเนาะเพิ่นยังกล้าให้กำลังใจเฮาหาแนวทางดีๆมาให้เฮานะครับเทื่อสิได้มาบ่แม่นง่ายๆพี่น้องนะครับ วันที่ 22 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาปู่มงคลวิ่งบนกับล่างได้พี่น้องเด้อ2 กับ 7 พี่น้อง จับคู่ 21 24 25 27 73 74 75 79พี่น้องนะครับ พี่น้องครับ มือนี้มือสุดท้ายพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้เลขดีเลขเด็ดเลขฟันเลขเจาะมือนี้ เข้าไปในไลน์กลุ่ม VIP ของพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ID Line 081 108 3194 ถ้าผู้ใดบ่เข้ามือนี้เสียใจพี่น้องนะครับ บอกว่าเลยมีทีเด็ดนะครับเด้อมีทีเด็ดเด้อ อย่าลืม ID Line 081 108 3194 เข้ากลุ่ม VIP เลยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ